สวัสดีค่ะ เรียน coding ง่ายๆ ผ่านโปรแกรม Scratch อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโปรแกรมหมายถึงชุดคำสั่งเพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน แล้วโปรแกรม Scratch นะคะ ก็เป็นภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับสร้างผลงานต่างๆ เช่นแอนิเมชัน เกม โดยที่ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งให้ยุ่งยากซับซ้อน เหมาะกับการเรียนการสอน coding และเป็นโปรแกรมที่เสริมสร้างความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จัก หรือเริ่มต้นกับการใช้งานโปรแกรม Scratch กัน เรามาทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมกันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำการดาวน์โหลดโปรแกรมกันก่อนนะคะ ด้วยการเข้าไปที่ Google พิมพ์ค้นหานะคะ Scratch S C R A T C H นะคะ เจอแล้วนะคะ กดปุ่ม Enter นะคะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของเว็บไซต์ Scratch นะคะ dot mit dot edu ตัวนี้นะคะ ก็ให้เลือกที่ตัวดาวน์โหลดโปรแกรมตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของการดาวน์โหลด Scratch Application นะคะ ให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่าง เพื่อเลือกระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ แล้วก็เลือกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะคะ เพื่อโหลดโปรแกรมลงมาไว้ในเครื่องของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ อ้อมก็จะเลือกโหลดโปรแกรมไปไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็คลิก save ลงไปเลยค่ะ รอโปรแกรมให้ทำการดาวน์โหลดเสร็จสักครู่นะคะ เอาละค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกไปที่ปุ่มด้านข้าง แล้วก็เลือกเปิดจากตรงนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปทำการเปิดจากไดรฟ์ที่เราได้ทำการบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะ แต่อ้อมขออนุญาตเปิดจากตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ คลิกไปที่เปิดนะคะ ก็จะขึ้น หน้าจอนะคะ ให้ทำการ install นะคะ ก็คลิกเลือกที่ install รอสักครู่นะคะ ให้ตัวโปรแกรมมันทำการ install ก่อน ก็จะวิ่งไปปึ๊บไปเรื่อยๆ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Scratch นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะถามว่าจะทำการรันนะคะ เพื่อเปิดโปรแกรม Scratch สามเนี่ยขึ้นมาเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะทำการปิดหน้าจอตัวนี้ไปก่อนนะคะ ก็ติ๊กถูกออกนะคะ แล้วก็ เลือกที่ Finish นะคะ ก็จะยังไม่เปิดโปรแกรมทันทีอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดหน้าจอตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีไอคอนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว shortcut นะคะของ Scratch สามอ่ะ double click เข้าไปเลยค่ะ ไปดูหน้าตาของตัวโปรแกรม Scratch กันดีกว่า เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Scratch เวอร์ชันสาม นะคะ แล้วก็ทำการ install หรือว่าติดตั้งลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ อ้อมจะมาแนะนำส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Scratch นะคะ รวมไปถึงการใช้งานชุดคำสั่ง แล้วก็บล็อกคำสั่งต่างๆของตัวโปรแกรม Scratch นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เมื่อดูแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครูอ้อมด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมานำเสนอในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ